โอเค ทุกคนยังจำไอ้ laptop ตัวนี้ได้ไหมนี่ ดูนี่ผมเปิดติดขึ้นมาแล้วอ่ะแต่มันติดอันเนี้ยสถานะเนี้ย เนี่ยแล้วผมก็กด เอฟ สอง มันก็กดไม่เข้า BIOS นะ BIOS มันก็ไม่เข้า เดี๋ยวผมกด BIOS เนี่ยอันนี้กด BIOS อยู่นะนี่ไม่ใช่กด เอฟ สอง เห็นไหม มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่ยอมเข้า เห็นไหมมันไม่ยอมเข้า มันเป็นเพราะอะไรครับ บอกผมที แต่ตามที่ผมเอาช่างไปให้ดูแล้วเขาบอกว่าเป็นที่ฮาร์ดดิสก์นะ แต่ พอ อย่าลืมนะว่าถ้าเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เรามันต้องทำให้ซอฟต์แวร์รู้จักฮาร์ด ฮาร์ดแวร์ก่อนแต่มันกดเข้า BIOS ไม่ได้ แล้วผมต้องทำยังไง ผมไม่มีคีย์บอร์ดแยก